การเล่นที่ดีที่สุดเท่าที่เราเคยเล่นมามีความ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
นักเรียนทุกคนวันนี้ครูก็จะมาสอนเรื่องสะพานจุนไหนมีใครรู้จักสะพานจุนบ้างครับ
หนูไม่รู้จักค่ะ
ไม่เป็นไรไหนมีใครรู้จักคนอื่น
หนูค่ะ
คนอื่น
อยู่ในท่าข้ามไหมคะ
อยู่ครับถูกต้องวันนี้ครูก็มีวิดีทัศน์มาให้นักเรียนทุกคนดูเดี๋ยวจะมีคำถาม หลังคลิปนะ ตั้งใจดูกันนะคะ
ก่อสร้างครั้งแรกก็ก่อสร้างสะพานเหล็กรูปโค้งนะสะพานเหล็กรูปโค้งซึ่ง ทีแรกก็ต้องการ จะใช้ให้ สำหรับ รถไฟผ่านนะครับรถไฟผ่าน แล้วก็ให้
ก็จบกันไปแล้วกับคลิปที่ครูให้ดูเมื่อกี้ไหนใครมีคำถามบ้าง ยกมือขึ้นได้นะ นั่ง
หนูอยากรู้ค่ะว่าสะพานมันสร้างตอนไหนคะ
งั้นก็เดี๋ยวเรามารับทราบรับรู้กันถึงประวัติของสะพานจุนกันเลยนะครับ
สะพานจุลจอมเกล้าในจังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นสะพานที่มีประวัติยาวนาน เริ่มต้นก่อสร้างในปีพุทธศักราช 2453 ในสมัยรัชกาลที่ 5 เพื่อใช้สำหรับรถไฟและคนเดินเท้าเท่านั้น โดยไม่ได้สร้างทางสำหรับเกวียนเนื่องจากค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง และความจำเป็นในขณะนั้นค่อนข้างน้อย ต่อมาในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 พุทธศักราช 2484 ทหารญี่ปุ่นยกพลขึ้นบกที่สุราษฎร์ธานี เชิงสะพานข้ามแม่น้ำตาปี เป็นจุดตั้งฐานทัพทหารญี่ปุ่น และเป็นจุดยุทธศาสตร์ลำเลียงพลไปสู่มาลายู เพื่อเดินทางไปพม่าและสิงคโปร์ พุทธศักราช 2486 ทหารฝ่ายสัมพันธมิตรได้ใช้เครื่องบิน B-24 บรรทุกระเบิดมาทำลายสะพานแห่งนี้ถึง2ครั้ง โดยในครั้งแรกไม่สามารถทำลายสะพานลงได้ ในครั้งที่2จึงใช้โซ่ผูกร้อยระเบิดเป็นพวง ทิ้งทำลายจนสะพานหักกลางลำแม่น้ำตาปี เมื่อพุทธศักราช 2486 นอกจากนี้ได้ระเบิดทำลายบ้านเรือนในตลาดท่าข้าม และได้รับการซ่อมแซมใหม่ในปีพุทธศักราช 2496 โดยเปลี่ยนรูปแบบเป็นทรงแท่งเหลี่ยม สะพานจุลจอมเกล้าตั้งอยู่บนทางหลวง 4153 และเปิดการจราจรครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2459 สะพานเดิมถูกทำลายจากสงครามโลกครั้งที่2 และได้รับการบูรณะใหม่ในปีพุทธศักราช 2496 และมีการกำจัดน้ำหนักการใช้งานสะพาน เนื่องจากสภาพชำรุด และไม่สามารถรับรองปริมาณการจราจรที่เพิ่มขึ้นอีกได้ ในปีพุทธศักราช 2539 นายสุเทพ เทือกสุบรรณได้เสนอให้สร้างสะพานใหม่เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน โดยก่อสร้างสะพานใหม่และสร้างทางหลวงที่เชื่อมต่อกับสะพานเดิมเสร็จสมบูรณ์ และเปิดการใช้งานการจราจรในวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2543
Did you come to Surat Thani for the first time? So do you wanna see Chulachomklao Bridge?
Yes, I want to see that.
Then follow me. Wow!
Wow, amazing!
This place is so amazing, right?
Yes.
คุณครู ครูคะ ครูคะ
งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ครูจะพาไปทัศนศึกษาที่ที่จริงนะ เงียบก่อนเงียบก่อนเงียบก่อน เจอกันที่โรงเรียน 7:30 ห้ามเลท เข้าใจไหม นี่นะนักเรียนทุกคนนี่คือสะพานจุลจอมเกล้าเดี๋ยวครูให้นักเรียนสำรวจดูได้เลยแยกย้ายกันได้เลยครับ
ได้ค่ะ
ไปกับครู
เมื่อดวงใจมีรัก ดังจะนกโผบิน บินไปไกลแสนไกล
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนพุนพินพิทยาคมนะคะ วันนี้ก็จะมาสัมภาษณ์คุณลุงเกี่ยวกับวิถีชีวิตของ คนที่อาศัยอยู่ใกล้สะพานจุนนะคะ คุณลุงชื่ออะไรคะ
ชื่อสมใจ
ชื่อสมใจ
นะนามสกุลวรรณดี
อายุเท่าไหร่แล้วคะ
64 ปี
คุณลุงอยู่ที่นี่มาตั้ง
ตั้งแต่แรกเกิดเลย
ทำอาชีพเกี่ยวกับอะไรคะ
อาชีพก็ไอ้รับเหมาก่อสร้าง และถึงก็อาชีพอดิเรกก็ตกกุ้งหาปลาในแม่น้ำ
พอจะเล่าประวัติคร่าวๆของสะพานให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะ
ได้สะพานนี้เมื่อก่อนไอ้สะพานนี้จะไม่มีรถยนต์วิ่ง มีแต่รถไฟ ทีหลังก็เขาทำไอ้ถนนให้รถยนต์วิ่ง นะ สะพานนี้ สมัยนู้นญี่ปุ่นเลยมาทำพ่อของลุงคือว่าเฝ้าไอ้แพขนานยนต์ ที่ว่ามาอาศัยอยู่แค่นี้ ที่ว่าลุงมาอยู่แค่นี้เมื่อก่อนนะสมัยพ่อจะมีบ้านลุงหลังหนึ่งแล้ว พ้นนี่เป็นป่าทั้งนั้นข้างล่างมีอีก3 หลัง
โอเคค่ะ โอเค ขอบคุณนะคะสำหรับการสัมภาษณ์วันนี้ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ครับครับครับ